แม่น้อยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ อยู่ร้านเดิมค่ะ ร้านสบายนะคะ ร้านสวัสดีนะคะนี่ค่ะ เมืองเนื้อนะคะ พี่น้องเมืองเนื้อค่ะ เนื้อเป็นเนื้อนะคะ เนื้ออีหลีเนื้อจริง ๆ ดูตอนนะคะ ตอนเนื้อค่ะ ตอนเนื้อ นี่นะคะ เนื้อเห็นเห็นมื้อนี้มาสามแม่กินสามเนื้อ แม่น้อยซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อกลับบ้านคิดว่าน้ำซุปมันสิบ่เหี่ยออกนะ ก็ไปทำเองก็ไม่ไหวละซื้อเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ นี่จ้ะ ก็ห่อให้อย่างดีอยู่ค่ะซีลให้อย่างดี แต่ว่าต้องถือแบบระวังนะจ๊ะสำหรับเนื้อ นี่จ้ะ
เอาโปรยางรัดผมไม่ไปทางไหนวะที่นี่นะ
ไม่อะไรมากมายเนาะ ลงมือลงไม้กินเลยดีกว่า โฟกัสไปที่อาหารแล้วกันนะจ๊ะ อีกครั้งก็ยังเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมจะมีบออันแนวมัดผม เอาบอ
เออมานะมันสิรวยหลาย กูว่าปูจับยาง
เอ้ยว่าเอ้ยเอามาอยู่นะ
กูว่าปูจับยางมัดผมใส่ในกระเป๋ายักษ์กายอยู่
กินกี่ครั้งก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนเดิม ดูชิ้นมันสิใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบลอเบร่าชิ้น
ตืดลงไปรถไม่ต้องยำ
ละลายในปากเนาะ กินก่อน
กินโคกกันไปที่นี่
คิดจังไดก็น้ำซุปเนาะสิบ่เหี่ยเนาะ
ปรุงมากบ่ได้ซิมนะคะเสื้อมือเจากของคักเลย
เตี๋ยวเนื้อ แม่ไหย่น้อยพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่สต็อกโฮล์ม
คนละหลาย
นะ แต่ค่อยมาแล้ว
เนื้อหมดทุกคน
คนเยอะ
พวกนี้บ่กินเจ สวัสดีค่ะ มีว่างตรงนี้ได้จ้ะสองที โอ้อยากตากแดดเอาเลยค่ะคุณ
มันเห็นแต่ชาม
แก้วน้ำมึงไง
ไม่มันเห็นแต่ชามก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นไร
จบไปนู่น
โอ้ยมาสมแห้งเดี๋ยวไปที่นี่เสื้อมือเจากของแห้งไร
แล้วมือเจ้าของมันบ่ เลยใส่สองทัพพีเฮือน เสื้อมือเจ้าของค่ะ
นี่ ชามบักเอฟ
แกงไหนตอนนี้ต้องไปเอาน้ำปลาก่อนนี่
ต้มแห้งพดบอก
นี่มึงเนี่ย มันก็บ่แห้งเด้อแต่กระสม
โอ้กลัวของเอ๋ยอยู่ ซิมของเอ๋ยเบิ่งของเอ๋ยก็ยังว่ามีหวานแน่เว้ย ไปเอาหวานมาใส่ไปขันเข้มบ่ได้เข้มนั่นผสมแห้ง
ส้มอย่างเดียวเลย
เนี่ยยังเจนพอดีปูกินนี่สมแห้ง
ส้มอย่าง
มัน
สองเครื่องคุณไว้
มีกระป๋องหน่อยอยู่ทางข้างๆตัวใส่กระป๋องหน่อยมากก็ได้ มันใจร้ายเนาะ สมโพธิกินบ่ได้แก้ไขก่อน นั่งถอยหลังมาทางนี้ แล้วกินยังบ่ได้มุม ร้านอาหารคนหลายค่ะ บ่ได้ถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งนะคะบ่ได้ถ่ายข้างในให้เบิ่งนะคะ เพราะคนมันเยอะเราเกรงใจเขา
ได้มุมแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
ก็จะแม่นเนาะ
แม่นยังกูมาเด้ เจ้าที่ทางก่อนมาบ่ต้องเป่าให้เขามาเซ็ตเอา
ถ้ามันหิวกูสิสั่นจังซี่ล่ะ
หมู่บ้านเมืองก็ช่วงกูกินข้าวกันนั่นสิล่ะ
หรือว่ามันสิเริ่มเป็นโรคใหม่ขึ้นมาบ่ยาย
เอามาแล้วมันเป็นเรื่องละเอ้ย
เวลาหิวหลายๆสั่นได้ไหมเป็นแบบสั่นสุดๆๆๆๆ
แซ่บอยู่
โอ้ยอย่าให้หลายโพดโพโพดเด้อของกูคือหลายของเจ้ายาย
โอ้ย ไหนกลัวจังได๋กูสดไปสามเครือแล้ว
โอ้ยก็หวานก็หวานโพดแล้วบัดนี้ ทางหัวมันแบบ
คิดซะแม่ลำติดแต่ลูก ลำติดแต่นั่งรถแล้ว ขึ้นถือฟังแล้วเสือกง่ายมันเอาแดดบาดนี้
แต่เลิกมันสิตั้งแต่อันมันบ่แม่นของเฮา
แต่ เริ่มมันขึ้นตั้งแต่ตอนรถมาแล้ว
อืม
ให้ยังไงว่าเขาพาไปเที่ยวละก็จะไปเที่ยวเรือขนาด
เกือบไม่เชื่อกันเนอะว่าเขาไปถามเขา ตกรถกันล่ะ ไม่คิดว่าเขามาก่อนเวลาเนี่ยเนาะ
จากบ่เคยได้นั่งรถสีชมพูนะสูเฮ้ย เดี๋ยวขึ้นแต่สีขาวไหม ร้านนี้ไม่ได้ติดใจตลอดนะคะไม่ทำอะไรก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ถึงขนาดซื้อห่อกลับบ้าน ยอมแบกน้ำซุปนะคะ
จริงๆก็มีน้ำซุปแบบนี้เป็นหุงกันร้อนบ้านเฮาคือสิดีเนาะ
เดี๋ยวจะไปขอตรงเหี่ยวอีกแล้วมาสอนเอาแต่น้ำซุป ต่างหากเวลาเฮียมันเฮียในหัน แต่ว่าเขาฟิล์มให้ดีด้วยนะพี่นั่ง เขาแลบมันให้อยู่
หกอยู่
เราจะไปฟัดไปเวียงไปนั่นอีกอะ
ฮะ แต่มันก็หงแหละแต่ถ้ามันอยู่ในถุงเดียวเลย จะขอเขาว่าจะทำยังไงเดี๋ยวเขาต้องมีถุงอยู่แล้วแหละ เพราะความอยากน้ำซุปเขามันอร่อยไงถ้าซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเดียวไม่เอาน้ำซุปมันก็อย่าซื้อเลยดีกว่าใช่ไหม น้ำซุปเขามันน้ำต้มกระดูกน้ำต้มเนื้อ
ของกูเป็นประเภทบ่กินก๋วยเตี๋ยวแห้งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแต่บ่ซดน้ำเอาแต่ไป <laughs> ก็สันคือบ่สั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อืม
บ่มักก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ดูชื่อ เนื้อชิ้นบักเอฟ
เนื้อแง่ตัวก็เนื้อแง่กว่ากำปั้นแม่พิมพ์
โอ้ยเพลงม่วน
เปิดเพลงลูกทุ่งเบาๆแล้วก็เฮ็ดงานไปนำเนาะ
เนี่ยมีแต่เด็กใหม่วัยรุ่นเห็นมันก็ม่วนเนาะ
เฮ็ดกับข้าว
มันไวนะมือ
มีแต่คนอีสานบ้านเฮาบัดนี้มันแฮ่งคือข้อกัน
ต้องฟังที่ร้านอาหารนั่นไปอยู่ร้านใดไปอยู่ร้านใด
อันนั้นไม่ก็อยู่นี่นะเอ้ย
อืม
อันนั้นข้างล่างโตน ยังบ่ได้ไปเบิ่งซากุระสิตายแล้ว
ถ้าไปเบิ่งซากุระ
แต่ยางผ่านต้นซากุระสามต้นหนึ่งก็สิตายแล้วเด้
ไม่หลับอะไม่อยาก อืม
ป้ากินยาไว้ก็ยังบ่อยู่
เมื่อวานนี้หนูลืมเอาต้องโอมา ยังมา
สำเร็จบ่
เอ้ยสั่งไอ้นั่นมันไว้อยู่ไอ้พี่ทิพย์สั่งไว้ให้เอามาแบ่งกัน
จังก็ไอ้แขกกันบ่
พม่าน่ะ
อ๋อพม่าแขกนะ
อ๋อ
แม่นบ่ ที่อ้วนๆดำๆใหญ่ๆอ่ะ
เออ
บ้านมันอยู่ มีนบุรี ห้องสามว่า
หล่อใช่ว่าอีตักผู้สาวอีตาย เรียนเจอกันมองกัน
อ๋อแซวเพิ่น
คล้ายแบบ ว่าไงรูปหล่อแล้วอีตายคนกิ้งลุกเนี่ยเลย
ผักที่หนูปลูกอะขายโรงแรม แล้วก็ถ้าว่านั่นอะมันผลิตเยอะอะเก็บกินเองได้
ชุดแรกออกมาขายไปก่อนดิ
เออแต่
แต่ชุดหลังขายไม่ได้แล้วทีนี้ผักใครก็ออก
กิน เออ
แต่ว่าออเดอร์แรกอะต้องให้โรงงานก่อนถ้ามันเต็มก่อน ตามออเดอร์เขาก่อน ถึงจะขายที่อื่นได้
อืม
แต่ไม่เคยถึงไม่เคยพอเขาบอกแล้วไม่พอเพราะเขาขายแค่โรงแรมก็ไม่พอแล้ว
บ่พอ อาจจะได้แค่แบ่งเศษๆไปร้านนั้นเห็นบ่ ร้านที่อันขายผักที่เราไปเบิ่งอะ
มันขายข้างในก็มีนะที่ว่าเราซื้อผักได้
อืม
แต่มันแทบจะไม่มีผักเนาะ มันบอกว่าผลิตบ่ทัน โอ้ก็ต้องเกรงใจไผละเนาะงานนี่ฝรั่งกับฝรั่งละฝรั่งหน่อย มัน ตัดบ่ขาดไหม ไปให้เรียๆลึกนี่แหละ
ใจตั้งแต่ลาแต่ว่าลึกมันอยู่ก็สิแค้น
อืม เต็มปากเต็มคำ
วันนี้หัวหน้าเขาก็เก็บผักทั้งโอ แต่ว่าจะเอาต้นให้มันแตกขึ้นมาใหม่ไง คือตัดนะจะให้แตกมาใหม่แกบอกว่า
เอารอบสอง
อันนี้ให้เอาไปกินกันได้
อืม
หนูลืมหนูใส่ตู้เย็นไว้หนูลืม
บักฟูสะออนบักเขือเทศเขาไหมกูกับอันนี้อันไก่ด่า
แมน
มันเป็นไรกินมะเขือเทศเขา
อืมกูก็หูอยู่เนาะกูยืนต่อเขาพวกสูลอยไปสองคน
แล้วที่
ไปน้ำกันก็กูมึงสิมาตัวไผวะ
อันหยิบกันใส่ปากแล้วเลี้ยวเบิ่งกล้อง
ข้างหนึ่งถาม ข้างหนึ่งถามเขา
เลี้ยวเบิ่งกล้องว่ามันมีกล้องบ่
สองอีนี่ไปลักกินผักเขาบัด เขาให้ไปอันเบื้องงานนะ
อืม
สองอีไปลักกินผักไปลักกินผักเขามันสดนะมันงามเขาปลูกกลางมุงเนาะ
อืม
เปิดแอร์พ่นน้ำให้อย่างดี
เอ่อพม่าที่มันทำเป็นพนักงานแล้วอ่ะมันบอกว่ามะเขือเทศเขียวๆนี่เอาไปกินได้ว่าอย่างนี้ พอลาหลังจากที่ว่าหมด
หัวหน้าก็หัวหน้าเป็นพม่าไอ้ผู้หญิงไอ้มันชื่ออะไรนะ
อืมจำชื่อไม่ได้
อ่าน
ฮะ
เอ็ม
เอ็ม
อ่านออ่างอ่ะ
ลูกยายนะลูกเพื่อนเฮา
ลูกนิชาน่ะบอก
ลูกยาย ลูกที่เฮาซอยเล่าน่ะยายเฒ่าน่ะ
<coughs> ลูกไอชาน่ะบอก
ลูกสาวเรา ลูกสาวไม่ใหญ่เห็นไหม ไม่ใหญ่พม่าที่เราเห็นยังบ่ได้น่ะจำชื่อบ่ได้
อ๋อไม่ใช่ นา ท่านเดสั้นเด
อืม
ยังก็ที่เด
ที่เด ไม่ใหญ่ที่เดลูกเราลูกสาวเรา โอ้ย เรียกตอนใหญ่ๆ ดูนะ จับสีก็ยังบ่อยากขาดอยู่ ใหญ่หลาย เกรงใจฝรั่งเขาไปกินได้นี่
ที่บ้านมีเศษเนื้อก็ยังไม่ได้ทำกินเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเรื่องสีมันน้อยๆอยู่ เชื่อหาตอนไหนก็บ่มี
จริงๆไม่ค่อยเผ็ดนอนดูน้ำพวกเขาโอ้แดงแป๊ดเลย สองแม่
ก๋วยเตี๋ยวคือกัน
อ้าแขนไปที่นี่ เลือดเลือดเลือดหยำบ่ขาด
ตอนใหญ่โพดโพ
ต้องเปื่อยกันอีกจังหน่อยหนึงให้มันละลายในปาก
กินหลาย
มันเปื่อยบ่ทันมื้อนี้มันบ่เปื่อยคือมื้อนั้น เมืองคนเนี่ยผู้ใดออกมาก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ขนาดฝรั่งยังกินเลย มันตอนใหญ่อีหลีพี่น้องเคลียร์หาหม้องใดก็บ่มีตอนน้อยจ้า
ผมว่าคือบ่ได้กระเทียมเจียวคือเขาเจ้า
ได้แล้วเนาะ
ติ บ่เห็นหรอ
เอ้าคนบ้านเฮาบ่นั่นหน้าตาคุ้นๆคล้ายๆคนที่เฮารู้จักว่า จั่งเคยเห็นนะผู้หญิงคนนี้ คุ้นหน้าอยู่ไสวะ เส้นหมดเหลือแต่น้ำกับตอนเนื้อ ถ้วยนี้105 บาทเนาะ
คือแต่ว่า
105คน คิดเบิ่งว่าเนื้อเราไปซื้อมาเฮ็ดสำคัญคือน้ำซุปมันแซ่บ น้ำซุปมันสิบ่แซ่บจั่งใดเนื้อเขาเป็น20-30 โลเนาะต้มตุ๋น
ในการตุนนะ
ไปรษณีย์ไปหั่นเข็นรถเข็นบ่แม่นสิมาขายไอติม มื้อนี้คือบ่มีคนมาขายของหวานให้แม่ปูวะ
มีมาถ้าได้ถึงเวลา คือไหนเขาอยู่แรงๆเนี่ยล่ะ
แม่นบ่
เขาเจ้ามาแรงๆตลาดเขาเจ้าลงแรง
ปกติสิมียายคนหนึ่ง ยายที่ขายอยู่ในจุ่มนั่นล่ะแล้วสิมานั่งแถวนี้ตอนบ่าย หลังจากอาหารเที่ยงแน่หน่อยนึง
แซ่บ
แล้วจะเฮ็ดใส่กับใส่รถอันนั้นละรถเข็นอยู่ รถเพื่อไปจ่ายตลาดไหม โอ้ยพี่น้องเอาซ้ำนี้ซะก่อนข่อยขอแทะหลังไมค์ก่อนเถอะ บ่ไหวข่อยคีบต้นใดกับต้นนั้นพุ่นน่ะ มันโพดโพอลังการโพด
ของกูมันไม่ใหญ่จำเจ้าของพี่พินเลย
เอาตอนนี้ก็ได้จ้ารักนะจุ๊บๆ
มันน้อยอยู่